มาเล่นน้ำทีไรพบกับความบรรลัยตลอด โมก็ขอหนีไปขึ้นบกก่อนค่ะ เห็นแดดเริ่มมาแล้วก็เลยเอาครีมกันแดดลาชีมาให้พี่แมนทาค่ะ ประเด็นก็คือว่ากันแดดลาชีหมด โมเอามาให้ผิดหลอด ก็เลยได้ทาเท่านั้นไปก่อนนะ เออช่างมันเถอะดีกว่าไม่ได้ทา พออั่งเปาเห็นพี่แมนอยู่บนบกเท่านั้นแหละ มันก็เลยตะเกียกตะกายขึ้นไปหา แล้วพี่แมนก็หักหลังอั่งเปาก็เลยกระโดดลงมา อั่งเปาคิดในใจแล้วกูขึ้นมาทำไมวะ แล้วแม่พี่แมนก็เอาขนมมาล่ออั่งเปา มันก็เลยใส่เกียร์หมาวิ่งขึ้นไปเลย ไอหมาตัวนี้เห็นแก่กินจริงๆเลย เล่นไปเล่นมาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดรองเท้าขาดค่ะ โมก็เลยตัดสินใจไม่ทรงไม่ใส่มันแล้วขึ้นไปบนกองฟางเลยค่ะ โมสงสัยว่าถ้าเกิดโมขึ้นไปแล้วอั่งเปาจะตามมาไหม ผลสรุปก็เป็นแบบนี้ค่ะ อั่งเปาตามมา ตามมาก็เพราะว่ามีพี่แมน ก็บอกแล้วว่าอั่งเปามันติดพี่แมนมากกว่าโม โหน้อยใจว่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่โมอยู่บนกองฟางนะคะ โอ้โห เห็นวิวชัดมาก นู่นๆเห็นถึงพ่อพี่แมนเลยเห็นไหม แอะแลดูท่ายืนของอั่งเปาสิอย่างกับไลออนคิง ถึงเวลาลงมาได้แล้วค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าท่าลงของอั่งเปาจะเป็นยังไง เนี่ยนึกว่าหมาภูเขา จากนั้นอั่งเปาก็มีของฝากค่ะ ขี้ไปเลยค่ะหนึ่งก้อน มีใครสนใจอยากให้โมลองปลูกนาไหมคะ เม้นมา